ถาบันม่านฟ้า เพื่อการศึกษา วิจัย และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนหูหนวก ภายใต้การบริหารของ ดอกเตอร์จิตรประภา ศรีอ่อน ผู้อำนวยการสถาบันม่านฟ้า วิสัยทัศน์ มุ่งมั่นในการเสริมสร้างกระบวนการพัฒนาสังคมแห่งการอยู่ดีมีสุข เพื่อการอยู่รวมกันอย่างเท่าเทียมและสันติ แนวทางการดำเนินงาน ร่วมมือกับเครือข่ายบนพื้นฐานของการศึกษา การวิจัย และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนหูหนวก เจ้าหน้าที่ต้องทำงานล่วงเวลาทุกๆวันเนื่องจากการเตรียมสื่อในการเรียนการสอนในแต่ละหน่วย และการผลิตสื่อวีดิทัศน์ที่เป็นภาษามือ เจ้าหน้าที่ทำงานตามเวลาปกติ และได้มีสื่อการเรียนการสอน สื่อวีดิทัศน์ภาษามือในการเรียนการสอนมากขึ้น หลังจากมีคนพิการเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ จุดเด่นจุดพัฒนาที่เห็นจากตัวคนพิการ หนึ่ง ทำงานร่วมกับคนที่มีการได้ยินได้ดีขึ้น สอง ทำหน้าที่ที่มอบหมายได้ด้วยตนเอง สาม คนพิการช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าหน้าที่ ทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น สี่ หน่วยงานรู้จักวิถีชีวิตของคนพิการมากขึ้น แนวทางพัฒนาศักยภาพคนพิการในอนาคต หนึ่ง นำคนพิการไปปฏิบัติงานร่วมกับชุมชนคนทั่วไปที่ทำงานช่วยเหลือสังคม สอง ฝึกงานอาชีพอิสระที่สามารถหารายได้ช่วยเหลือตนเอง สาม สนับสนุนให้เข้ารับการฝึกอบรม เรื่องที่สนใจหรือเกี่ยวข้องกับคนหูหนวก สวัสดีครับ สุบรรณอุดนันท์ครับ งานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง รับผิดชอบดูแลความปลอดภัยของสถาบันเป็นประจำ สอง จัดเตรียมที่พักสำหรับแขกที่มาอบรมครับ สาม เป็นผู้ช่วยวิทยากรงานศิลปะ งานปั้นครับ การดูแลสุขภาพ หนึ่ง เข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ เรียนรู้มีความรู้ไม่ป่วยครับ สอง เรื่องแพทย์แผนไทยที่ลพบุรี ได้เข้าอบรม เรียนรู้การดูแลสุขภาพตัวเอง ครอบครัว และคนอื่นๆครับ การออมเงิน หนึ่ง ใช้จ่ายเงินอย่างคุ้มค่า และทำบุญครับ สอง มีเงินออม สามหมื่น บาทครับ ช่วยเหลือสังคม หนึ่ง ช่วยเครือข่ายบ้านพุทธทองจัดสถานที่งานเลี้ยงในชุมชนครับ สอง ช่วยศูนย์เรียนรู้หลงดอยทำสนามกีฬาให้ชุมชนครับ สวัสดีค่ะ ณัฐติยาแก้วบุญเปงค่ะ งานที่ได้รับมอบหมาย ดูแลนักศึกษาหูหนวกฝึกงานในสถานประกอบการ คอยให้คำแนะนำ การดูแลสุขภาพนะคะ เข้าร่วมโครงการ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ เรียนรู้ การออกกำลังกาย การดื่มน้ำ การกินอาหารที่มีประโยชน์ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง การช่วยเหลือสังคม จัดบริการอาหารและเครื่องดื่มให้กับสมาคมสตรีนครลำปาง ก่อนได้รับการจ้างงาน ผมอยู่บ้านไม่มีอะไรทำ เป็นอุปสรรค เครียด ไม่มีเงินใช้ หงุดหงิด ไม่พัฒนา และไม่มีประโยชน์ครับ หลังได้รับการจ้างงาน ผมมีความมุ่งมั่น ขยัน อดทน ผมได้พัฒนาตนเอง มีความสุข มีเงินเดือน มีเงินเก็บ มีความสุขครับ ขอบคุณครับ ผม สุบรรณอุดนันท์ กับเพื่อน ชื่อณัฐติยาแก้วบุญเปง ได้รับการจ้างงานจากบริษัท กรุงไทย พาณิชย์ ประกันภัย ขอขอบคุณทางบริษัทมากครับ ที่ให้การสนับสนุนให้โอกาส ผมจะมุ่งมั่นตั้งใจขยันอดทนเพื่อพัฒนาตนเอง และทำงานร่วมกับสังคม ผมมีเงินเดือน ผมได้ช่วยเหลือคนหูหนวก และครอบครัวผมมีความสุขครับ